สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ กองทัพไทยโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับกองทัพสหรัฐและนาวิกโยธินอินเดียทำพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์โครงการช่วยเหลือประชาชนของการฝึกคอปป้าโกร 15 แก่ชุมชนและนักเรียนโรงเรียนบ้านจันทเขมค่ะ ที่โรงเรียนบ้านจันทเขลมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี กองทัพไทยโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับกองทัพสหรัฐและนาวิกโยธินอินเดียทำพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์โครงการช่วยเหลือประชาชนของการฝึกคอบบ้าโกร 15 แก่ชุมชนและนักเรียนโรงเรียนบ้านจันทเขลมโดยมีนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีและมีผู้แทนสหรัฐอเมริกาผู้แทนสาธารณรัฐอินเดียนายอำเภอเขาคิชกูฏและประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธี สำหรับการมอบอาคารอเนกประสงค์โครงการช่วยเหลือประชาชนของการฝึกคอปป้าโก 15 ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่การฝึกภายใต้รหัสการฝึกร่วมผสมคอปป้าโก 15 เพื่อใช้ในกิจกรรมของชุมชน โดยการก่อสร้างอาคารหลังนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างกองทัพไทยโดยชุดก่อสร้างของกองทัพทหารช่างกองพลนาวิกโยธินร่วมกับกองพันทหารเรือก่อสร้างเคลื่อนที่ที่ 4 กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและกรมทหารช่างที่ 269 กองทัพบกอินเดียและประชาชนในพื้นที่ซึ่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2558 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2558 ใช้เวลาในการก่อสร้าง 32 วันเพื่อใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนบ้านจันทเขลมชุมชนในอนาคตต่อไปค่ะ